ไหมขอบไปด้วยไหม
เดี๋ยวผมใช้เงินแก้ปัญหา
ไม่พี่อยากจะให้มีหลายๆคนนะแต่ว่ากูไม่รู้นะกูไม่ได้พูดด้วยนะแต่ว่าในแก๊งมี3-4คนแล้วตอนนี้
อืม
ลองคิดดิ
ใครไม่มีก็เขินหน่อยละถ้าใครไม่มีก็เขินหน่อย
ลองคิดเดี๋ยวมีชอบบนหัวนะ เชี่ยขอบทำงานคนเดียวอย่าบอกนะไม่ stream ด้วย
เออไอเราก็นึกก็แบบ เป็นห่วงน้องอะไรเงี้ยคือแบบมาหาน้องหน่อยเว้ยอะไรอย่างเงี้ยเราก็คิดอย่างนั้นแหละ
送点发山飞，
เย้ แคคเตอร์ด้วยแคคเตอร์ด้วยเย้เจ
泪三飞，心里的山飞，山有的飞。
ใช้เงินแก้ปัญหาก็จบแล้วใช่ไหมซื้อก็จบแล้วใช่ปะ
100,000แค่นั้น
เออ
ไม่แต่ว่าจริงๆไม่ได้ใช้เงินแก้ปัญหา
นี่มันในควานมันใช้กี่อันใช้ผีกี่ตัว
40ขอบ ไอ้เชี่ย
แล้วพี่ซื้อไปทั้งหมดกี่อัน
คือ ซื้อจริงๆอ่ะพี่หวานน้อยให้มา26แต่สรุปสุดท้ายพี่ก็ซื้อเขามาถึงเขาซื้อต่อเขาอีก60เกือบ60เอ้ย49อัน
อืม
แล้วก็ซื้ออันเก่าเขาด้วยจ่ายตังค์เขาไปด้วยไอ้ที่อันเก่าอ่ะ
อืม
แล้วก็ซื้อของพี่ฮานมา15
อืมอืม อืม
ได้ทั้งหมดคือ60อ๋อแล้วก็เดินก่อนจะรีเมืองซื้อไปอีก4อัน
อืมเราซื้อละใช้เงินแก้ปัญหาละหลังๆเริ่มใช้เงินแก้ปัญหา
สรุป คือกลายเป็น 66อัน
อ่าแต่ก็ได้นะก็ถือว่าได้ 66อัน
ไม่ 66อันไม่ได้ครับพี่มีอยู่แล้วผีพี่มีอยู่19ผี66อันเนี่ยได้มา10 17
16บวก17เป็นเท่าไหร่วะ
เกือบแสน 36
30 36แล้วอีกสี่ตัวพี่หายจากไหนอะ
มะละกอ300ลูกไม่ใช่มะละกอปู300ตัวเมื่อกี้ที่ไปทำทิ้งเอาไว้
แล้วก็มาแพ็คแล้วก็ได้เหรอ
ใช่ไม่น่าเชื่อไหม็
เย ดเค
ไอ้เชี่ยคือพี่ได้กล่องประมาณแบบ 10
แล้วได้กี่กล่องปู รอบสุดท้ายกี่กล่อง
ไม่ จำไม่ได้3เอ็ดนะ กี่กล่องวะจำไม่ได้เออน้อยมากแต่อยู่ดีได้
เย็ดเค
เปิดแล้วได้อันสุดท้ายด้วยอันสุดท้ายแล้วได้พอดีแล้วแบบ สุดยอดตอนแรกจะไปซื้อต่อแล้วยังไม่ซื้อแล้ว แต่ว่าเท่ากับเสียประมาณแบบไม่ถึงแสนปะวะ
แสนกว่าก็โอเคก็โอเค
กล่องละ กล่องละ1,300
เฮ้ยก็โอเค
ก็คือจริงๆนะพี่ฟาร์ม3รอบก็ได้แล้วไอ้แสนนั่นน่ะแต่ว่าแค่กูขี้เกียจฟาร์มต่อกูจะเท่ก่อน
อืมอืมอืม มาที่มานั่งลงมานั่งลุ้นอะไรอีกอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะล่ะ
ใช่อันนี้ก็ที่เหลือก็เดี๋ยวกูทำไมเบสต่อข้างหลัง เหมือนมีอันต่อไปละตอนนี้ก็คือถ้าอันที่ชอบก็จะเอาแต่อย่างเงี้ยคือชอบมาก
ตัดแฟชั่นเหรอตัดแฟชั่นเหรอ เออ เอออ่า
อันเงี้ยคือชอบมากเห็นปะดูดิ ไอ้เชี่ยมึงลองดูนะ
เออว่ะพูดถึงอ่ะนี่พูดตรงๆนะคือผมเอาเวลาไปทำอย่างอื่นหาเงินแสนได้ไวกว่ามาทำอย่างนี้ถูกต้องไหม
ทำอะไรอ่ะ
ก็คือไปหาเงินแสนแบบแป๊บเดียวแล้วก็เอาเงินแสนมาซื้อจบกว่าไม่ต้องมานั่งโปรนั่งแพ็คอะไรของตัวเอง
ใช่
เออว่ะซื้อดีกว่า
เอาไหมขอบไปด้วยไหม
เดี๋ยวผมใช้เงินแก้ปัญหาให้
ไม่พี่อยากจะให้มีหลายๆคนนะแต่ว่ากูไม่รู้นะกูไม่ได้พูดด้วยนะแต่ว่าในแก๊งมี 3-4 คนแล้วตอนนี้
อืม
ลองคิดดิ
ใครไม่มีก็เขินหน่อยละถ้าใครไม่มีก็เขินหน่อย
ลองคิดดิมีชอบบนหัวนะ ถือขวาน หงซิ่ง ชอบเอาชอบเอาทำทำทำ อยากสับหัวแดงอ๋อโทษทีฮะโทษทีฮะเชฟ
อ่ะแล้ว โค้ดรับด้วยนะ รับเลยดีกว่า
รับเลยขอบเอาด้วยดิไปที่ ขอบมีกี่หม้อแล้วเนี่ย
โค้ดเรา มี20แต่ผมจะให้ลูกก่อนนะผมดันลูกก่อน
20หม้อเหรอ
อืมดันลูก
ดันลูกทำไมลูกก็ไม่ได้ดันเรา
อืม อืม ไม่รู้ดิ
กูยังจะขอซื้อต่อลูกอยู่เลย อ๋อเราเคยมีลูกเรามีลูกแล้วเนี่ยเราก็รู้ว่าอยากจะดันลูก
อืม <laughs> ก็มันต้องให้ก็คือให้
ไม่แล้วขอบมีผียังตอนนี้มีผียัง
เลย ไม่มีผมไม่ได้เปิดก็เก็บหม้อให้ลูกอย่างเดียว
ตอนนี้มีกี่หม้อ
ที่สี่ เพิ่งทำไป2
โอ้
รอบเองนะ
20ได้2ตัวแค่นั้น เอาไง แล้วล่าสุดกูบอกเลยว่า22ด้วยกูได้2หม้อ กูโมโหไม่งั้นกูไม่มาจบตรงนี้หรอก
ไม่เป็นไรผมทำเรื่อยๆไง ไม่ได้จับพี่ซื้อหรอกใช่ไหม
ใช่จริงๆมันทำต่อก็ได้แต่ว่าก็รู้สึกว่าก็ทำต่อกับซื้อสุดท้ายก็เงินก็มาอยู่ดีอะ
โอเค อ่า
แล้วไม่ใช่ว่าที่ขึ้นมาเนี่ยไม่ได้ว่าเสียอย่างเดียวได้ไอ้แสนน่ะ
อืม
เปิดมันคือได้ตังค์นะ มันก็
ได้ตังค์ด้วยมันก็อาจจะได้คืนมาสักสี่
ได้มา 3-4 หมื่นน่ะ
อ่า มันก็ได้ขึ้นมา
มันก็เกือบครึ่งอ่ะ1,000 2,000มันได้เกือบครึ่ง
อ่า
ไอระดา ขอบคุณนะ 100ดวง
แต่ ผมไม่รีบไงผมไม่เห่อะเหมือนพี่ไง แล้วเมื่อไหร่จะเปลี่ยนสีรถเปลี่ยนสีรองพื้นเนี่ย ฮะ
อะไรนะ
เมื่อไหร่จะเปลี่ยนสีรองพื้นรถเนี่ย
ไม่เปลี่ยนแล้วใช้เงินก็
จะทำสีแล้วก็ไปบอกช่างดีๆมา
ใช้เงินตรงนี้ดีกว่าพี่ชอบใช้เงินตรงนี้ละ
ขับ จะมาขับรถสีรองพื้นอะไรอย่างงี้ไม่ใช่ อ่ะแล้วไม้เบสที่หลังอีกเท่าไหร่
ไม่เบสอะไรอ่ะไม่รู้เหมือนกันว่ะยังไม่ได้ดูเลย
ไม้เบส
แต่ว่าคิดแล้วไม่เอาดีกว่าไม่เบสแม่งปิดโอเคโนะไป ไม่เอาแล้วเอาแค่เนี้ย
มันดูโลโก้
พี่จะเอาแบบอะไรที่แปลกๆเนี่ยพี่ชอบ
ไม่เดี๋ยวผมเอาผีเกาะผีเกาะไหล ผมเลยผีเกาะไหล ผีน้อยแคปเปอร์ไงไม่น่ารัก
เกาะไหลคนเกาะทั้งเมืองแล้วครับ
เอาแต่เป็นผีไง
โอ้
ไม่แล้วไอหัวไอเจาะหัวนี่มันไม่เจาะกันทั้งเมืองเหรอผมถามที่อ่ะถ้างั้นอ่ะ
เอาลองดูเดี๋ยวรอดูว่ามีเจาะทั้งเมืองเปล่า
นะ เออมันก็เจาะทั้งเมืองเลย
ไม่หรอกแต่พี่จะใส่ตลอด
พี่ทำอะไรอยู่ จะไป
ไปแล้วจะไปแล้วกู5
ทำอะไรต่อ
ชั่วโมงเฉยเลยเนี่ย
เดี๋ยวพี่ สู้สู้สู้
โอเค
ผมรถ
ไม่ได้โกปะเนี่ย
โอ้ดิ
โกนะ
โอ้โห
โกถึงกี่โมง
เรื่อยๆอะพี่ยังไม่รู้
พี่น่าจะถึงตี 3
อืม
มีคนท้าทายมานิดนึง
ทำอะไรต่อครึ่งชั่วโมง เจ็ดเค
มันง่ายมากครึ่งชั่วโมงของพี่เนี่ยแป๊บเดียวของพี่อะครึ่งชั่วโมง
สบาย ร้องเพลงห้าเพลงก็ครึ่งชั่วโมงละเอาจริงของพี่อ่ะ
เมื่อกี้ร้องเพลงก็มันเหมือนกัน
อืมร้องห้าเพลงก็จบ
แต่ไม่คิดว่าจะได้วันนี้นะช่วงนี้เป็นช่วงเอิด ลูกก็ไม่อยู่สอนอไอ้เหี้ยดีนะมีขอบอยู่ได้มาเอิดตรงเนี้ย การแบบ
ไม่งั้นไม่ได้โชว์ใครอ่ะ
การแบบได้ของมันเหมือนแบบมีความสุขประมาณ30%แต่การได้โชว์เนี่ยมันหลายเปอร์เซ็นต์มากกว่าเออมันเยอะกว่า
70%เลย ในการโชว์ในการอวด70เลย
ซื้อข้าวหน่อยดีกว่าเว้ย
เจ็ดเค
เจอกันนะครับ
เจอกันครับเจอกันพี่เฉาะหัวคนแดงให้เป็น
<coughs> นั่นแหละโอเคเจอกัน
ไม่เป็นสักทีพี่หยก
So deep inside for the little girl เฮ้ยผมเปลี่ยนเป็นรถมอไซค์เดียววะ ซาลิลโซลโซย